สวัสดีค่ะ มีรถขายเงินสดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ Toyota Sport Rider เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้ปี สองพันสอง นะคะ ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขายเงินสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ นี่ค่ะ Toyota Sport Rider เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ พร้อมลุยเลยนะคะ คันนี้ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ มีแหลกหลังคาด้านบนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag เอ บี เอส เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ เครื่องเสียงเดิมๆเลยนะคะ ซี ดี ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เบาะสามแถวค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ขนของได้เยอะเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะ ดีเซล แล้วก็เป็น ดี โฟร์ ดี ด้วยนะ ดี โฟร์ ดี ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เข้ามานั่งด้านในแล้วนะคะ ด้านในแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ลุยป่าลุยเขาได้เลยสำหรับรถคันนี้ค่ะ ขายเงินสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะ ราคาต่อรองกันได้นะ มาดูรถที่ชอบก่อนนะคะ ใครกำลังมองหารถเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ดูรอบๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ น่าใช้ค่ะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ลุยนะคะ จุคนได้เยอะ เจ็ดแปด คนนะคะ คันนี้เลย ลุยป่าลุยเขาได้เลยนะคะ Toyota Sport Rider เครื่องยนต์ สองจุด